สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็น เช้าวันศุกร์ที่ 5 นะครับ กุมภา เวลาประมาณ 7 โมง ก็บันทึกวิดีโอไว้ในความทรงจำครับ สึกเรียบร้อยนะครับ แล้วก็อยู่วัดต่ออีกคืนหนึ่ง สายๆวันนี้ 10 โมงกลับ นะครับ นี่ก็ยังอยู่ในกุฏิอยู่ ก็ เสียงเพลงที่ได้ยินนั่น เป็นวันพระนะครับ หลวงพ่อเขาเปิด หลวงพ่อท่านจะเปิดเวลาวันพระเพราะว่าไม่ได้ออกไปบิณฑบาตนะครับ ก็เนี่ยครับ เก็บห้องหมด เรียบร้อยก็เหลือพระประธานองค์เดียวนะครับ 7 โมงเดี๋ยวจะมีญาติโยมนะครับ มาใส่บาตรเวลาวันพระ มาใส่บาตรกันที่ศาลานะครับ ช่วงสายๆ 8-9 โมง ก็พระท่านก็จะให้ศีลให้พรนะครับ ผมได้มีโอกาสวันพระไปครั้งหนึ่งเมื่อวันหนึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ แล้วก็วันนี้วันสุดท้ายพอดีก่อนเดินทางกลับ รู้สึก ดีมากครับ ที่จริงผมตื่นตั้งนานแล้วล่ะ แต่ว่าผมก็นอนคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย นอนพิจารณาถึง วันสุดท้ายของการอยู่วัดตรงนี้ ก่อนจะกลับไปนะครับ ถือว่าเป็นช่วงเวลา ที่ดีมาก ที่จริงมันสว่างหมดแล้ว หนาวอากาศเย็น ปิดไฟ เนี่ยครับบรรยากาศ เช้าวันศุกร์ที่ 5 กุมภาพันธ์เวลาประมาณ 7 นาฬิกา วันสุดท้าย ในกุฏิก็เหลือแต่พระประธานองค์เดียวนะครับ ที่จะจ่อยรับไปคืนวิหาร แล้วพอ 9 โมง 10 โมงก็กลับไปบ้าน แล้วก็เตรียมตัว เดินทางกลับ เดี๋ยววันนี้จะ บันทึกถ่ายวิดีโอ ตอนญาติโยม มาใส่ บาตร พระท่านกันนะครับ ก็จะเป็นชาวไทยบ้างเล็กน้อยและเป็นชาวกะเหรี่ยงนะครับหมู่บ้านตรงนี้ เพราะมีวัดเป็น อยู่ในเหมือนกับเป็นชาวเขาชาวกะเหรี่ยงเนี้ย แต่น่ารักกันนะครับแต่ละคน น่ารักนิสัยดีพูดเพราะกันทั้งนั้นเลย เป็นช่วงเวลาที่ดีมาก ที่เรา ได้มาอยู่ คนเดียว แบบนี้ เพราะตรงนี้ไม่กุฏิไม่มีพระอยู่นะครับเพิ่งจะมีอันนี้หลวงพี่ท่านมาได้ 2-3 วัน มาจำวัดอยู่ปั๊บหนึ่งเดี๋ยวมีนาท่านบอกว่าจะไปต่อไปปริวาสต่อ ปริวาสกรรม ผมไม่มีโอกาสได้ปริวาสกรรม อากาศเย็น บวชมาทั้งหมด 11 วันนะครับ ถือว่า น้อยไปสั้นไป ใจก็อยากจะบวชให้ยาวกว่านี้หลวงพ่อก็บอกว่าน่าจะบวชยาวกว่านี้แต่ว่าด้วยภาระครับพันธะ การดูแลต้องดูแลครอบครัวพ่อแม่ลูก นั่นก็ทำให้เราต้องรับผิดชอบอีกอย่างหนึ่ง เพราะจากที่ดูแล้วครับการที่จะบวชได้คือยาวๆนะต้องเป็นคนที่แบบว่า ไม่มีพันธะภาระอะไรติดพันนะครับหนึ่งแล้วก็สองถ้าดีก็คือต้องเป็นคนที่บ้านที่ว่ามีฐานะ อยู่ในระดับหนึ่งที่ว่า ไม่เดือดร้อนกับเราว่าเราจะทำหรือไม่ทำงานแต่มันทำแบบนี้ไม่ได้ วันนั้นผมก็ ภาวนานะเผื่อฟุกโยมพ่อตอนนั้นพ่อซื้อลอตเตอรี่อะไรกันว่า ถ้าจะถูกรางวัลใหญ่ขึ้นมาผมก็จะไม่สึกจะยาวเลยแต่ว่า ไม่ถึงรางวัลใหญ่ได้แค่รางวัลเล็กๆก็เลยไม่พอ อาจจะ ไม่ได้เข้าถึงแก่นศาสนาอะไรแต่สิ่งที่ผมได้คือ ได้เวลาตื่นที่เป็นเวลาได้พิจารณา จะกินอะไรก็ได้คิดถึงแต่พอประมาณไม่ต้องไปเวอร์เลิศหรือว่าอลังการ ใจอะไรมากมาย ได้พิจารณาสิ่งที่ผ่านเข้ามา สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้ว สิ่งที่มันอยู่ในปัจจุบัน ก็บรรยากาศหลวงพ่อเบาเสียงเพลงพอดีแหละหลวงพ่อเป็นคนเปิด ได้คิดได้พิจารณาถึงสิ่งที่ผ่านเข้ามาทั้งดีและไม่ดี ไม่ว่าจะเป็น สิ่งที่เราทำหรือผลกระทบที่มันเกิดขึ้นกับตัวเรา มันก็ดีนะครับทำให้เนี่ยมีสมาธิมีสติ ขึ้นในระดับหนึ่งเลย ได้ปิดหูปิดตาปิดปาก แต่ไม่ได้ปิดจมูกนะปิดจมูกก็ตาย ไม่ต้องดูไม่ต้องเห็น ไม่ต้องสัมผัสอะไรที่มันเป็นเรื่องที่แบบ ซ้ำๆซากๆเดิมๆจำเจ ที่เราวนเวียนอยู่วังวนมันครับ ไม่ต้องฟัง เรื่องทั้ง ดีและไม่ดี อะไรต่อมีอะไรของใครต่อของใครนะครับ เบาไปเยอะเพราะว่าเราได้พักสมองได้อะไร แล้วก็ อะไรนะได้ปิดปาก พูดน้อยลงได้คิดก่อนจะพูดเยอะเลย ไม่ต้องพูดอะไรออกไป เพราะบางทีใช่ทุกอย่างมันสัมพันธ์กันตาเราเห็นเราฟังแล้วเราก็ต้องพูด ออกไป หรือว่ามือเราจะพิมพ์ก็แล้วแต่แต่ว่าได้หยุด พักแบบ จริงๆจังๆ เพราะบางสิ่งที่ พอเรามาพิจารณาดูอย่างเงี้ยมันก็ สิ่งที่เราคิดว่าเรารู้อย่างเงี้ยเราคิดว่าเรารู้แน่นอนเราแสดงความคิดเห็น อะไรออกไปบางทีไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเราเรื่องครอบครัวเราเรื่องใกล้ตัวเราเรื่อง อะไรก็แล้วแต่คนอื่นเนี่ยครับ มันอาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่ได้รู้เลยก็ได้ รู้ในไม่รู้ อยู่เฉยๆดีกว่าครับ ถ้ามีโอกาส ผมก็ตั้งใจไว้นะพวกผมก็จะบวชอีกแล้วครั้งหน้าถ้ามีโอกาสบวชก็จะบวช ไม่สึก จะบวชยาวเลยแต่ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นหรือเปล่าถ้าเกิดขึ้นผมก็สาธุก็ดีไป แต่ถ้าไม่เป็นแบบนั้นก็ต้องก็ดูแลครอบครัวก็เป็นสิ่งที่ดีอีกแบบนึงไป เพราะว่าตอนนี้ก็เหมือนก็ต้องดูแลเนี่ยพ่อแม่ฮะลูกสาวอีก2คนที่กำลังโต ส่วนผมก็มี ภาระพันธะอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ5ชีวิต การบวชครั้งนี้ก็นั่นแหละต้องขอบคุณ พ่อแม่พี่ป้าน้าอาลุงป้าน้าอาทุกคนญาติสนิทมิตรสหาย หรือกัลยาณมิตรที่ดีแต่ละท่านนะครับ ที่ได้อนุโมทนาบุญกับผมให้มันสำเร็จลุล่วงไปได้ ด้วยดีและผมก็ตั้งใจ ที่ดีกับการอยู่วัดตั้งแต่ วันแรกก่อนที่จะบวชตั้งแต่บวชจนถึง เวลานี้นาทีนี้นะครับผมก็ยังไม่ได้สนใจอะไรยังอยู่ในภวังค์กับแบบนี้อยู่ ยังรู้สึกว่าไม่อยากคุยกับใครไม่อยากรับรู้ อะไรเรื่องต่างๆเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรขอเขาเรียกว่ายังขออยู่เฉยๆนิ่งๆแบบนี้กัน ให้มันแบบเขาเรียกว่าซึมซับ กับช่วงเวลานี้ให้เต็มที่ก่อน ผมเขาเรียกว่ายังไง มันเป็นโอกาสที่ดีแล้วเราไม่รู้ว่าจะมีโอกาสแบบนี้อีกหรือเปล่า สิ่งที่ตั้งใจเอาไว้ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ ก็ได้ออกจากวัดแล้ว ได้ออกจากวัดไม่ได้โดนกักขังนะครับหลวงพ่อท่านเมื่อวานนี้สึกให้แล้วก็ให้อยู่ที่วัดให้ช่วยงานวัดแต่ผมก็ ช่วยบ้างเล็กๆน้อยๆเหมือนกับบางทีเราก็ดูขี้เกียจนะไม่ค่อยได้ทำอะไรที่มันสมควรจะทำสักเท่าไหร่ เน้นแต่ว่าเราได้อยู่สมาธิได้อยู่สมาธิได้พิจารณาได้อยู่คนเดียวได้ ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน <laughs> ที่ว่าได้อยู่คนเดียวแบบ จริงๆจังๆได้ละเรื่องทางโลกทุกอย่างจริงๆได้พิจารณาได้คิดอย่างมีสติ ได้รู้ว่ากลับไปเนี่ยเราจะใช้ชีวิต ดำเนินต่อยังไงได้ตั้งหลัก ได้สิ่งที่ดีและที่นี่ก็มีพระอยู่สามรูป ก็เป็นพระที่ดีที่น่าเคารพที่น่า กราบไหว้นับถือทั้งสามองค์เลยไม่ว่าจะเป็นหลวงพี่นะหลวงพ่อเจ้าอาวาสแล้วก็หลวงน้า วัดพัฒนาได้เพราะ เนี่ยพวกท่านแล้วก็พวกญาติโยมที่มาช่วยกันมาทนุบำรุงพระศาสนากัน เป็นสิ่งที่ดีที่ผม ชอบมากบรรยากาศผมก็ยัง กวาดลานวัดกวาดรอบกุฏิ ก็อัดไว้ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวผมไป ล้างหน้าล้างตากันวันนี้ตื่นสายก็ไม่ก็สายไป 6:30 ที่จะตื่น 5:30ทำวัดเช้า ก่อน สวดมนต์ไหว้พระ แล้วพอ 6 โมงก็ลุกไปเตรียมตรงนู้นลงครัว ไปกวาดไปเตรียมน้ำเตรียมอะไรกันแล้วก็ 7 โมงก็บิณฑบาตออกบิณฑบาตในหมู่บ้าน กัน แต่ทุกวันพระนี่ก็จะอย่างเงี้ย มีญาติโยมมาทำบุญไม่ได้ออกไปบิณฑบาต เดี๋ยวก็จะไปบันทึกวิดีโอทีตอนที่ญาติโยมเริ่มทยอยมา ใส่บาตร ครับ ประมาณนั้นแล้วเดี๋ยวก็ ค่อยเตรียมตัวกลับอีกที หนาวตอนนี้อากาศประมาณ21 องศา21 22ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ เอาไป เก็บซ่อนไว้ ในป่า
อันนั้นเพื่อนแม็กกี้ใช่ไหม
นะ
โล
อ๋อ แล้วเพื่อนแม็กกี้เขาก็มาทำบุญเหมือนกันเนี่ย
ใช่เพื่อนแม็กกี้เขาอยู่ป.1แล้ว เขาลา ครูแม็กกี้ท้องครูก็จะมีก็ประมาณ2 วัน
อืมโอเค
แต่ว่าครูแม็กกี้เริ่มจะท้องไอ้นั่นแล้ว ท้องแก่แล้ว
อืม
นี่บอกแล้วให้เพื่อนแม็กกี้อะโตกว่านุงกันนุงก็ไปเรียกเขาว่าไอ้แจ๊ค
อืม
เรียกว่าไอ้แจ๊คได้แต่ก็ต้องเรียกว่าพี่แจ๊ค
ใช่
แต่ว่าเขาแก่กว่ากันแล้ว